เคยสงสัยไหมว่าผ่อนมือถือคุ้มจริงหรอ ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังชั่งใจอยู่ มาฟังทางนี้ ผ่อนมือถือเหมือนดาบสองคมนะเพื่อนๆ ข้อดีคือเราได้ใช้มือถือใหม่ทันที ไม่ต้องรอเก็บเงินก้อนใหญ่ เหมือนน้องผมเนี่ยอยากได้ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุด แต่เงินไม่พอ ก็เลยตัดสินใจผ่อนเอา พี่ๆ ผ่อน iPhone ดีไหมอะน้องถาม ก็ดีนะ ถ้าไหว ผมตอบไป แต่ข้อเสียก็คือดอกเบี้ยนี่แหละทำให้ราคามือถือแพงขึ้นกว่าเดิมมาก บางทีผ่อนผ่อนไป ราคารวมอาจจะเกือบ สอง เครื่องเลยนะ อีกอย่างที่ต้องคิดคือภาระผ่อนรายเดือน ถ้าเดือนไหนช็อตอาจจะปวดหัวเอาได้ ผมแนะนำว่าก่อนผ่อนลองคำนวณดอกเบี้ยทั้งหมดที่จะต้องจ่ายก่อน แล้วเทียบกับเงินเดือนตัวเองดูว่าผ่อนไหวไหม ถ้าไม่ไหวจริงๆ เก็บเงินซื้อสดอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะ สรุปง่ายๆ ผ่อนมือถือเหมาะกับคนที่อยากได้มือถือด่วน และมั่นใจว่าจ่ายรายเดือนไหว แต่ถ้าไม่รีบและอยากประหยัดเงิน เก็บเงินซื้อสดคุ้มกว่าแน่นอน